สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะ บ่ได้พาพี่น้องเลาะไปทางไหนครับ พาพี่น้องมารับชมปลาตากแห้งของยายไพครับ เอาไว้ถ้าจัดจำหน่ายของเรา ปลาที่บ่าวไก่ไปยกสะดุ้งยกยอมานะครับผม ก็ได้แน่อยู่ครับ ผู้ละรายได้ครับพี่น้องผม ปาดติโถ ยายไพเอามาตากไว้ โอ้ แมงวันกันหลายๆ ซะละ
บ่หลายดอก มันเฮาก็มา มันบ่แดด มันวันมันแห้งแล้ว
ปลามีปลางามๆ ครับ ตากไว้ถ้าจัดจำหน่ายนะครับผมพี่น้อง ผู้ละ โอ้ย นี่เป็นปลา
ปลาเข็ม
ปลาเข็ม ปลาหน้าแหลมที่ว่าบ่าวไก่ว่าครับพี่น้อง ปลายกสะดุ้งได้นะครับผมนี่
คั่วแพอย่างดี
แพอย่างดีเด้ครับผม
แล้วก็เอามาคือ
ตากแห้งไว้เอาไว้ถ้าทอดครับ โอ้ย ทอดนี่แซ่บเด้ครับพี่น้อง ทอดกินกับตำบักหุ่ง พี่ที่ม่อนที่ยายไพเราหมักไว้นะครับ
หมักไว้ ยัดใส่ตู้
ช่วงว่างหันบ่ได้เอาออกมาตากครับพี่น้องผม เพราะว่าฝนตก ก็เลยเอาใส่ตู้ไว้นะครับ เอาใส่
ช่องฟรีซ
เฮาหมักแล้ว แล้วก็เอาใส่ตู้ไว้ บาดนี้พอมีแดดแหน่จักหน่อย มื้อนี้มีแดดอากาศสิดีแหน่ ก็เอามาผึ่งไว้นะครับ ให้มันแห้งไปนำเนาะพี่น้องเนาะ
ไปนำมันจั่งเก็บง่าย
โอ้ ได้แน่อยู่เด้ครับพี่น้องผม
ทั้งสามถุงพุ้น ปลาขาว
พู้นยังอีกสามถุงแล้วปะ พู้นงามๆ เด้ครับพี่น้องผม พู้นน่ะ แห้งเปี้ยเลย เหมือนกระดาษเลย ทอดนี่กรอบปานหยังพี่น้องผม
ตอนนั้นก็
ยายไพตากงามๆ
อันนั้นกูก็เอาขั่วใส่ตู้ไว้
นี่วิธีการตากของเราครับ <coughs> แพดีๆ แล้วก็ตากพี่น้องผม
แพตัวพี่น้องมันจั่งบ่นุ่มใน คันมันนุ่มในแล้วมันบ่งาม มันเหม็น
แนวตากปลาแล้วก็แบบใหญ่นะครับพี่น้อง ผมสุดลงแต่ว่าหันปลาบ่มีตาก <laughs> ปีนี้ปลาบ่าวไก่บ่ค่อยได้พี่น้องผม เอ้ย เดี๋ยวจั่งว่ากันใหม่ ถ้ามีก็จั่งหา ถ้ามีก็จั่งเอา โอ้ย หัวเขียวนี่หลายขนาดเลย ไอ้หัวเขียวพวกเรา ปลาซิวเขาก็มีตัวงามครับพี่น้องผมพวกเรา
ปลาซิวเขา
ปลาซิวเขายายไพเราแพดีๆ พี่น้องผม พู้นแล้วก็ค่อยเฮ็ด
ขาวก็มี ตากแก่ใดทั้งผลบอกมันจั่งสิเบิด
เลี้ยงไปหั่นแหล้ว เลี้ยงยายยายยายไปนำหมู่นั่น
แดด โอ้ โอ้ ตาย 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 ลง
โอ้ พี่น้อง
ตกเก้าอี้ตายซะ
พู้น มองยืนตากยายไพครับพี่น้องผม
เอาไว้ต่ำบ่ได้ หมาจอง
<laughs> เอาไว้ต่ำบ่ได้ เดี๋ยวสีนินกับตาจืนมาจัดการ
เอาหั่น
ใส่กัด
ไปละ
ว่าหันมันสอยไปแล้วบ่
เออ มาเอาอยู่วางนี่
ว่าหันมันไปสอยของเราสามสี่ตัวพี่น้อง
แหมยางไปข้าว
เพิ่นหอมติล่ะ เพิ่นหอม อุ้ย น่าอร่อยจัง เพิ่นว่าเด้นี่ เพิ่นหอมเพิ่น โอ้ ตัวปลาเป็นตอนซ่อน ปลาขาวตัวงามๆ ครับพี่น้องผม แห้งเลยเด้ครับ ตัวนี้ตากผึ่งไว้ก่อน ผึ่งไว้แต่มื้อวานนี่แห้งแล้วครับ พุ้นล่ะ ทอดกรอบๆ ยังอีกของใหม่ ผึ่งลมไว้ครับ
จั่งเก็บง่ายแน่
ไอ้หัวเขียวก็กำลังอาละวาดครับช่วงนี้ ครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่กะบ่ได้พาพี่น้องไปหาหยังไปเฮ็ดหยังครับ พาพี่น้องมาตากปลา รับชมยายไพตากปลาครับ เพราะว่าบ่าวไก่กะไปหาอยู่ครับ แต่ว่าก็ยังบ่ได้นะครับ ได้กะน้อยๆ ก็บ่พอสิเป็นให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ รับชม บ่าวไก่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปนะครับ เห็ดก็ยังบ่ทันได้ไปหาครับพี่น้อง ยากแต่นำน้ำนำในอยู่ หมู่เขาเจ้าเพิ่นก็ไปอยู่ แต่ว่าบ่าวไก่ยังบ่ทันได้ไปครับผม มื้อหน้าก็จั่งสิพายายไพไปเลาะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนเด้อครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ยายไพกับบ่าวไก่ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มือเปื้อนจ้า ขออนุญาต